ถือว่าเป็นไปตามสมควรเลยครับสำหรับรายการนี้ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งๆตัวตึงๆครับ ฟอร์มการเล่นดุดันสวยงามครับ ก็ทางด้านเดนมาร์กครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ทางเรา beer kaiser ให้ไปกันครับ ผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งซันดาพบกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ทางเราให้ไปต่อกับเสือเหลืองที่ หนึ่งจุดห้าทับสอง ครับ ผลออกมาจบไป สาม ประตูต่อสี่ครับ ทั้งที่เสือเหลืองครับหนีห่างไปถึง สี่ ประตูครับ แต่ตอนจบกับจบไม่ตรงไปตามเป้าครับ คู่นี้พลาดไปครับ ผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับ โปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับฮอลแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ ทางเราให้ไปกับโปรตุเกสในเรทปอปอปอปาสองตัวครับ สกอร์จบไปที่โปรตุเกสพ่ายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ทางด้านฮอลแลนด์ที่เหลือ สิบ คนครับ ยิงท้ายเกมเขี่ยโปรตุเกสตกรอบครับ ในส่วนสายลุ้นสายเชียร์อย่างเราๆก็ต้องผิดหวังกันไปครับ ผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับ อินเตอร์มิลานงูใหญ่พบกับอูราวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่นครับ ทางเรากั้นใจให้ไปต่อกับอินเตอร์ในราคาที่แสนแพงครับ สองทับสองจุดห้า ครับ ผลออกมาจบ สองประตูต่อหนึ่งครับ เรดไดมอนด์ออกนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมครับ อินเตอร์มาฮึดแซงในช่วงท้ายครับ เป็นเกมที่สนุกครับ แต่สายลุ้นสายเสี่ยงไม่ปลื้มครับ คู่นี้พลาดไปอีกครั้งครับ ผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับ สเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ ทางเราให้รองอังกฤษไปที่ปอปาสองตัวครับ จบอังกฤษชนะสเปนไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ แบบเดือดๆครับ สิงโตหนุ่มเข้ารอบต่อไปครับ คู่นี้แก้ตัวได้สำเร็จยิ้มหวานกันไปครับสำหรับคู่นี้วิเคราะห์ฟุตบอลที่เราให้ข้อมูลให้ทัศนะไปครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ผิดหวังสมหวังยังไงก็เม้นมาคุยกันได้ครับ แล้วมาลุยกันต่อคืนนี้ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับแนวทางวิเคราะห์ฟุตบอล by beer kaiser เป็นประจำทุกวัน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดสิ่งที่น่าสนใจจากทางเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับเราในทุกๆวันเพื่อทุกท่านด้วยครับหากท่านใดเป็นสายลุ้นไม่ชอบนั่งดูเฉยๆ นั่งดูเฉยๆและน่าเบื่อชอบความตื่นเต้นครับ กำลังมองหาแหล่งช่องทางการลุ้นที่ปลอดภัยรวดเร็วมั่นคงได้มาตรฐานครับ พร้อมที่ปรึกษาประกอบการตัดสินใจแบบฟรีๆในแต่ละแมตช์ในแต่ละค่ำคืนครับ เรามีชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยท่านอยู่ครับ แนะนำท่านทุกช่องทางครับ ช่องทางการเข้าชมรมเพียงท่านแอดมาที่ B W E R K S ครับ หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปที่เราแปะไว้ให้ครับ และพบกันครับผมวิเคราะห์ฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน beer kaiser คัดมาสี่คู่ดูเพลินๆครับ มีดังนี้ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่ง ยูเวนตุสพบกับวีแดดคาซาบลังกาเตะห้าทุ่มครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สอง เรอัลมาดริดพบกับพาชูก้าเตะตีสองครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สาม เดนมาร์กชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เตะตีสองครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ เยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เตะตีสอง เช่นเดียวกันครับ วันอาทิตย์พิชิตฝันไปด้วยกันครับ แตะขอบฟ้าไปด้วยกันกับเราครับ เบี Beer Kaiser ก็มาลุยกันเลยครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งฮะ มาลายยูเวนตุสพบกับวีแดดคาซาบลังกาทีมแกร่งจากโมร็อกโกครับในรายการชิงแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกยูเวนตุสลงเล่นในนัดแรกผ่านมาด้วยการไล่ถล่มทีม อัลไอจาก ยู เอ อี ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับขาดลอยมีสามแต้มครับในขณะที่คาซาบลังกาครับเล่นนัดแรกด้วยการพ่ายทีมแกร่งอย่างซิตี้มา สอง ประตูต่อศูนย์ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่นี้คิดว่าทางด้านม้าลายยูเวนตุสคงจะชนะต่อไปเป็นแน่สำหรับนัดนี้ครับม้าลายเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่ครับในนัดที่แล้วเพราะฉะนั้นกำลังใจก็ดีเยี่ยมครับส่วนคาซาบลังกาครับก็ต้องชื่นชมครับในนัดที่แล้วโดนซิตี้แค่สองลูกครับถือว่าสู้ได้ดีครับทางที่น่าจะโดนถล่มด้วยซ้ำไปครับสิ่งนี้เองครับน่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการจัดเรทที่ม้าลายยูเวนตุสเหนือกว่าไปที่เรท หนึ่งจุดห้า ครับถือว่าโอเคครับสำหรับเรทนี้กระโดดขึ้นหลังม้าลายยูเวนตุสไปได้ครับสำหรับคู่นี้ยูเวนตุสน่าจะผ่านไปได้ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับยังคงอยู่กันที่สหรัฐอเมริกาครับในคู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับพบกับปาชูก้าทีมแกร่งจากเม็กซิโกครับเรอัลมาดริดเปิดนัดแรกไม่ดีนะครับเสมออัลฮิลาลจากซาอุมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับน่าผิดหวังฮะมีเพียงหนึ่งคะแนนครับส่วนทางด้านปาชูก้าครับยอดทีมจากเม็กซิโกครับนัดที่ผ่านมาพ่ายให้กับเรดบูลซาบวกไปอย่างสนุกครับสองประตูต่อหนึ่งฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้คิดว่าเรทที่ตั้งมาให้กับเรอัลมาดริดเหนือกว่าปาชูก้านั้นคือชื่อเสียงครับไม่ใช่ฟอร์มการเล่นแต่อย่างใดครับปาชูก้าเองนัดที่ผ่านมาก็ไม่ได้แย่อะไรครับสู้ได้ดีด้วยซ้ำครับสู้ได้สนุกเลยฮะซาบี้อลอนโซกุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริดอาจจะอยู่ในช่วงกำลังจูนทีมครับแต่นัดนี้เข้าสู่นัดที่สองแล้วครับน่าจะดีขึ้นจากนัดแรกครับราชาชุดขาวหากเข้าที่เข้าทางเล่นได้ตามฟอร์มตามเรทตามเกรดแล้วแล้วก็ก็เรทที่จัดมาให้เรอัลมาดริดต่อ หนึ่งจุดห้า ก็คงเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยครับคงผ่านไปได้ง่ายๆครับถ้าคิดจะผ่านเข้ารอบไปให้ได้เรทเท่านี้คงไม่ลำบากครับแม้จะไม่มีเอ็มบัปเป้ครับแต่นักเตะคนอื่นก็อยู่หมดครับไปกับเรอัลมาดริดน่าจะไหวครับสำหรับคู่นี้ มาวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่สองครับสลับมาที่ฟุตบอลยูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างเป็นรอบน็อกเอาท์ครับแพ้ตกรอบครับพบกันระหว่างเดนมาร์กชุด ยู ยี่สิบเอ็ด พบกับฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับเดนมาร์กแชมป์กลุ่มดีครับแข่งรายการนี้สามนัดมีเจ็ดคะแนนครับส่วนทางด้านฝรั่งเศสครับก็เข้ามาเป็นอันดับที่สองครับในฐานะอันดับสองกลุ่ม ซี ครับสามนัดมีเจ็ดคะแนนเช่นกันครับ Head to Head ครับพบกันห้านัดหลังสุดเดนมาร์กชนะได้สองครั้งครับและฝรั่งเศสชนะเดนมาร์กได้สามครั้งครับไม่มีผลเสมอครับสำหรับคู่นี้ในห้านัดหลังสุดทัศนวิเคราะห์คู่นี้ครับเดนมาร์กทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไร้พ่ายมาครับหลุดเสมอแค่นัดสุดท้ายครับสังเกตเดนมาร์กได้ง่ายๆครับก็คือเดนมาร์กนั้นยิงประตูได้ทุกนัดครับและก็เสียประตูทุกนัดเช่นเดียวกันครับแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงครับถ้าเกิดเจอทีมแข็งๆในขณะที่ฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับแม้จะเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่มแต่ก็ไร้พ่ายมาเช่นเดียวกันครับแต้มก็เท่ากันด้วยครับ ในแง่ head to head ครับต้องบอกเลยว่าสูสีครับโจทย์จัดมาให้ฝรั่งเศสเหนือกว่าเดนมาร์กในเรท ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับถือว่าเป็นไปตามสมควรเลยครับสำหรับรายการนี้ฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งๆตัวตึงๆครับ ฟอร์มการเล่นดุดันสวยงามครับก็ทางด้านเดนมาร์กครับในกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มแรกครับผ่านมาก็ไม่ได้เจอทีมแข่งอะไรมากมายครับนอกจากฮอลแลนด์ที่พลิกชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับใครก็ตามครับที่ตามฝรั่งเศสชุดนี้รายการนี้ก็ผลิตกำไรให้กับทางเราหลายนัดครับสำหรับสายลุ้นฮะเพราะฉะนั้นชี้ชัดอยู่กับฝรั่งเศสเด็ดแน่นอนครับ ปิดท้ายที่วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับยังอยู่ในรายการยูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับเป็นคู่เอกเลยครับเต็งทั้งคู่ฮะเยอรมันพบกับอิตาลีครับเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับแชมป์กลุ่ม B ครับลงเล่นสามนัดชนะรวดครับมีเก้าแต้มในส่วนของอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็เข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A ครับลงเล่นสามนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งครับมีเจ็ดคะแนนครับ Head to Head ห้านัด ก็ มีเยอรมันชนะสองครั้งครับเสมอกันหนึ่งครั้งครับแล้วก็เป็นอิตาลีชนะไปได้สองครั้งครับก็เท่าๆกันครับทัศนวิเคราะห์คู่นี้ครับให้ความเห็นว่าเยอรมันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับแข็งแกร่งจริงๆครับ ก็ฟอร์มแชมป์มาเลยครับ แถมในนัดสุดท้ายครับก็เฉือนชนะอังกฤษแชมป์เก่ามาได้ด้วยครับระบบดีมากครับทีมเวิร์กดีสุดๆครับกำลังมั่นใจครับในขณะที่อิตาลีครับก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่นครับ ก็เสียเพียงหนึ่งประตูครับให้กับสเปนในรอบแบ่งกลุ่มในนัดสุดท้ายครับ เหนียวสมเป็นอิตาลีสไตล์ครับแม้ในแง่ head to head จะสูสีครับแต่ถ้าดูดีๆครับสองเกมหลังสุดที่พบกันครับเยอรมันชนะไปได้ทั้งสองเกมครับโจทย์จัดเรทมาให้เยอรมันต่ออิตาลี ศูนย์จุดห้า ครับโหไม่ต้องคิดมากเลยครับฟอร์มแชมป์แบบนี้ครับต้องไปกับเหล่าไกเซอร์หนุ่มเยอรมันได้เลยครับ ก็จบกันไปสำหรับวิเคราะห์บอลเด็ดเด็ดที่ทางเบียร์ไกเซอร์คัดมาให้สี่คู่ครับ เราให้ใครอย่างไรไปทางไหนสรุปดังนี้ครับคู่ที่หนึ่งอยู่ต่อ ศูนย์จุดห้า กับทางด้านม้าลายยูเวนตุสครับคู่ที่สองเชื่อมั่นในเรอัลมาดริดครับที่ หนึ่งจุดห้า ครับผม คู่ที่สามฝรั่งเศสในเรท ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับและคู่ที่สี่ลุยไปกับเยอรมันหนุ่มที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังวิเคราะห์ฟุตบอลบ่ายเบียร์ไกเซอร์ในวันนี้ครับ และทุกๆวันด้วยฮะลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกินคาดเดาครับมีข้อมูลไว้บ้างก็เป็นเรื่องดีครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเราไว้ด้วยครับหากท่านใดอยากได้คู่เด็ดคู่โดนนอกเหนือจากหน้าคลิปที่ทางเราให้มาเรามีแจกกันแบบสดๆแบบสเต็ปแบบเดียวๆเราก็มีให้ครับ ก็เข้าไปในชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยครับคอย support ทุกท่านอยู่ครับช่องทางเข้าชมรมก็ add มาที่ บี อี อี อาร์ เค เอส หรือคลิกในคอมเมนต์ใต้คลิปที่เราแปะไว้ให้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ